จะเป็นยังไงเมื่อเราต้องมาเล่นกล้ามเพื่อเป็นนักพาะกายอันดับหนึ่งของวงการงานนี้บอกเลยมันไม่ง่ายมันจะโหดจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้ว,วซึ่งก็จะบอกเลยว่ารูปร่างของเราเนี่ยมันดูไม่มีกล้ามเลยครับเออเพราะฉะนั้นพี่ว่าพี่จะเริ่มทําการออกกําลังกายเลยครับผมนะเอาเป็นแบบว่าให้มันแบบทําซิกแพคก่อนแล้วก,กันนะจากวันนี้เอาเลยครับผมอุ้ยอ้ซิดอัพแต่ละทีนี่ตดเกือบแตกแต่เพื่อกล้ามที่สวยเนี่ยเราก็ต้องออกแรงครับทุกคนนะเฮ้ยไอข้างๆพี่มันคืออะไรวะทุกคนอุ้ยไอนี่มันกล้ามทองแดงนี่ว่าให้ตายเถอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยจะจ้างเทนเนอร์สาวสวยครับโอ้โหไอ้น้องหุ่นเองนี่แบบว่าดูโหดจัดเพราะฉะนั้นพี่ก็จะไม่ยอมแพ้ครับผมนะพี่จะต้องกล้ามใหญ่ให้เหมือนไอ้หนุ่มคนนั้นนะครับอันไหนขอลองเพิ่มน้ําหนักครับผมทุกคนนะเพิ่มน้าหนักนะครับเอาแผ่นเหล็กใส่สักประมาณ5้าอันนะครับอุ้ยยังไหวอยู่ครับผมใส่ไปอีกใส่ไปสิบอันครับผมนี่โอ้โหทุกคนก็ตบบอกเลยว่าตดหมดท้องอ่ะฟิตกับผมฟิตอุ้ยเราต้องทาไม่ได้โอ้ คือก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่สามารถเล่นจุดจุดเดียวได้นะครับเพราะว่าแบบมันจะออกมาเป็นแบบสภาพแบบนี้นะครับระดับถัดไปเรามาฟิตหลังกันต่อ,อทุกคนนะพีเพิ่มจะต้องมีกล้ามที่ใหญ่ให้สวยงามให้ได้เอ้ยออ้ยโอ้โหทุกคนตอนนี้แบบเล่นจนแรงหมดเลยครับผมนะหลังพีเพิ่มกลายเป็นแบบเหมือนที่นอน,นะน,นนะอ่ะทุกคนหน้าโอ้โหอต่อไปลองเล่นกล้ามแขนดูบ้างครับผมนะเล่นกล้ามแขนนะครับโอ้โหนี่ ก้ามแขนี่ชิวๆนะฟาร์มชิวๆนะครับบอกเลยเฮ้ยโอ้โหยกยกอย่างรวดเร็วคว่าผมนะ9999พัเอเปีเพิ่มล้อเล่นนะครับตอนนี้พี่ยกมาได้ประมาณ30กว่าครั้งนะก็จะบอกเลยว่าตอนนี้รูปร่างของเราเนี่ยมันยังขาดหน้าอกว่าทุกคนนะก้ามหน้าอกเนี่ยรู้สึกว่าเราจะยังไม่ได้เล่นนะครับโอเคก้ามหน้าอกมาเล่นตรงไหนวะอ๋อมาเล่นตรงนี้ครับทุกคนนะมันต้องยกน้ําหนักตรงนี้นะครับพืชจะได้กก้ามหน้าอกนะ พี่เพิ่มเชื่อว,ว่าถ้าเรามีกล้ามหน้าอกเนี่ยก็คือแบบรูปร่างของเราก็จะดูสวยแล้วครับผมนะพี่ว่าเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างฟาร์มง่ายหมดทุกคนนะเดยน้องๆดูตอนนี้การพี่เพิ่มเนี่ยเริ่มสวยแล้วครับผมนะ <c oughs> สวยหรือว่าดูน่ากลัววะทุกคนมา,าดราดับถัดไปก็ออกกําลังกายขาหน่อยครับ,บทุกคนนะขาเรานี่ก็แบบว่ายังไม่ได้เล่นเลยนะครับอันนี้วิ่งแล้วมันได้แหละวะทุกคนรู้สึกว่าจะได้ความแข็งแกร่งของหัวใจนะครับสงสัยแบบว่ามันจะทําให้เราอึดขึ้นนั่นเองนะ นี่ทุกคนเป็นไงตอนนี้รูปร่างของเราเนี่ยเหมือนกับน,นักพกกายแล้วนะครับผมนะเออก็ะบอกเลยว่าหล่อเทจ่จ้าดว่าแต่ไม่สาวน้อยข้างๆเนี่ยกล้ามใหญ่กว่าพี่อีกนะพี่เพิ่มสงสัยนะครับเราลองมาดูตรงเทรนเนอร์หน่อยสิว่าเขาช่วยอะไรเรานะเออก็คือการจ้างเทรนเนอร์เนี่ยมันจะทําให้กล้ามเราเนี่ยโตไวขึ้นกับทุกคนนะ พี่ว่าไหนุม่มคนนี้เนี่ยกล้ามใหญ่ดีครับทุกคนนะน่าจะเป็นเทรนเนอร์ให้เราได้ดีนะครับโอเคเ <Okay. S 1> พราะฉะนั้นพี่ก็จะจ้างไอ้หนุ่มเดล็อกคนนี้เลยครับผมนะราคา6 9 9โลบักนะครับจัดไปน้องมาเลยหลังจากนั้นเราก็เรียกเทรนเนอร์ออกมานะครับโดยการกดติดตั้งเฟ อ้นไงเฮ้ยเทนเนอร์พี่ตัวอย่างใหญ่ะครับไอ้น้องลำดับต่อไปเรามาดูที่ภารกิจของเราบริกรนะพีเพิ่มเนี่ยจะต้องเล่นกล้ามให้ได้หนึ่งร้อทุกอันนะครับเราถึงจะอัพกล้ามได้โอเคลำดับถัดไปก็ขอเล่นขาดูซิเวลามีเทนเนอร์เทนเนอร์ดูดีทุกคนโอ้โหบิวใหญ่เลยเฮ้ยได้ครับเทนเนอร์ออ้ผมจะต้องเล่นขาให้ใหญ่เท่าพี่นะครับจะได้เตะตูดพี่ได้จ้างวันนี้ไปเอาทุกคนโอ้โหชิวๆนะครับเพิ่มน้ำหนักไปสิเฮ้ย โอ้โหแบบสบายจัดครับผมนะกล้ามเราก็จะใหญ่ขึ้นไวนะครับโอเคจังวันนี้ก็เล่นไปแล้วผมต้องเล่นขาให้ได้100ใช่ไหมมันถนึงจะปลดล็อกภารากิจนะครับจัดไปเพื่อนเล่นแขนก็เหมือนเดิมนะครับอัดน้าหนักเข้าไปเลยเยอะนะเฮ้ยโอ้โหดูโอ้โหโูยกทีแบบพึ้นรลวมๆคผมบอกเลย <Wow. S 1> เอาละครับดูหมว่าตอนนี้เนี่ยพี่เพิ่มจะทําภารากิจการเล่นกล้ามเลเวลหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมนะลำดับถัดไปเนี่ยเราก็จะทําการอัปเกรดเลยผมนี่ปึ๊บอู้ กลายเป็นเลว้วได้ทุกคนกลายเป็นแอนุ่มกล้ามทองคำครับผมเชดด w ดูทรงแล้วเนี่ยถ้าเราเล่นให้กล้ามใหญ่เนี่ยมันก็น่าจะดูสวยดีนะครับโอเคจังวันนี้ก็ไปฟาร์มมาต่อครับผมโอ้ไม่ก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องฟาร์มกล้ามเนี่ยให้คะแนนมันถึง3000ัเล้วว่ทุกคนนะอีก <Huh? S 1> เพิ่มก็ต้องบอกเลยว่ามันเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเรายกตอนนี้เนี่ยได้ประมาณทีละแบบ9เองนะ นายขอดูหน่อยซิว่า VIP เนี่ยมันช่วยอะไรนะความเร็วการออกกาลังกายบวก20 0เปอร์เฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ทุกคนนะจัดเลยครับผม399โลบักนะครับโอโ้โหเกมฟาร์มกล้ามนี้แบบวัดใช้โลบักเยอะมากเลยนะโอเคมาจังวันนี้ขอลองหน่อยครับผมขอลองสปีด2 0 0หน่อยซิมันเป็นยังไงอเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือเรายกไวขึ้นใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือพี่ยกไวขึ้นใช่ไหมทุกคนทำไมรู้สึกว่ามันยกเท่าเดิมเลยวะ เกมผมลำดับถัดไปพี่เพิ่มจะฟาร์มเนี่ยน่าจคือหน้าแขนนะครับก็จะบอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะอทุกคนนะเฮ้ยเพราะว่าเรามีพี่เทนเนอร์ดีไงตอนนี้พี่เพิ่มรัวๆผมฟิตจัดฟิตจัดดูดิซิดแอฟรัวๆ <c oughs> เอาละครับดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพี่เพิ่มจะฟาร์มกล้ามทองคําของเราเนี่ยสวยทุกส่วนแล้วนะทุกคนนะลำดับถัดไปเนี่ยเราจะมาดูตรงนี้โอ้ทุกคนนะ เหมือนมันจะมีโหมดแข่งขันประกวดพกกายเลยทุกคนนะขอญาตลองเข้าร่วมดิโอ้ยการบีเพิ่มอย่างเท่เลยนะครับไว้มันมีคนกล้ามใหญ่กว่าพี่ได้ไงจางวันนี้เอาแล้วผมให้ทําอะไรดูทรงน่อยะโพดท่านะครับอุโยโโพดท่าโพดท่าโ,โพดท่าครับผมกดรัวครับกดรัวครับจังวันนี้เอาไ้ได้ร้อยห้าสิบครับผมนี่โอ้โหแต่รู้สึกว่า แต่รู้สึกว่ากล้ามเราเนี่ยจะใหญ่ไม่พอนะครับมีคนกล้ามใหญ่กว่าเราได้ไงจากวันนี้ําไปดีสุดครับผมทุกคนอู้ได้มา8ป0พันคะแนนนะครับอู้ต่อไปโชว์หลังครับผมเบ่งก้ามมาเฮ้อยอู้หอ้ัวอย่างใหญ่อย่างโตนะครับโอ้โหดูทรงน่าจะได้ที่สี่ทุกคนใช่ไหม oh, <no. S 1> ขอญาตเบ่งก้ามอุย้ยก้ามหน้าอกครับผมอุ้ยก้ามพี่ใหญ่บ้าน้องฮืโอโชว์กล้ามขาของคุณ โอโหโชว์ทุกส่วนนะพี่บอกเลยอุยก้าผมใหญ่ไหมครับเตะอัวตายควายล้มโอโหไม่พี่เพระครับโอ้มันมีคนก้ามใหญ่กว่าพี่ได้ไง <S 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 อีกจะได้ที่ดึงได้ไงล่อก็ก้ามเอกบนเล็กเกิดไปใช่เหรอพี่ผมว่าผมฟาร์มก้ามผมเนี่ยมานานมากเลยนะไม่เป็นไรครับทุกคนราดับถัดไปเนี่ยเราก็จะอัปเกรดก้ามของเรานะครับให้เป็นขั้นถัดไปฟึบอู้อะไรวะเนี่ยทุกคน ดูเหมือนกับว่าร่างกายของเราเนี่ยจะกลายเป็นแก้วอะทุกคนเชโดพี่ว่าถ้าเล่นให้กล้ามใหญ่เนี่ยกล้ามวันนี้ก็น่าจะสวยดีนะครับมาครับทุกคนฟังกันต่อนะครับพี่เพิ่มก็อยากดูนะว่ากล้ามที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือกล้ามอะไรนะครับแต่จางวันนี้ก็ขอฟม์มยาวๆก่อนครับผมเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งล้าน โอ้โหทุกคน <Huh? S 1> ในที่สุดตอนนี้พี่เพิ่มก็ฟาร์มกล้ามแก้วของพี่เนี่ยจนถึงเลเวลแม็กแล้วครับเออก็ะบอกเลยว่ามันก็ดูสวยดีนะครับเ <c ười> พราะฉะนั้นเราก็ต้องทําการอัปเกรดเป็นกล้ามเลเวลถัดไปครับทุกคนนะฟึบนหนขอดูหน่อยอู้ กลายเป็นก้ามหินก็บับทุกคนนะแต่ว่าพี่เพิ่มเนี่ยอยากตัวสูงตัวใหญ่เหมือนกับเทรนเนอร์พี่อะครับมันทํำยังไงวะทุกคนแล้วดูเหมือนว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ยเราต้องเล่นก้ามให้ได้1นึ0 0แสหนคะแนนนะครับโอ้โหฟาร์มตาบอดแน่นอนนะ oh, <no. S 1> โอเคจ้างวันนี้พี่เพิ่มก็ขอตัวไปฟาร์มก่อนครับผม เอาละครับดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพี่เพิ่มก็จะฟาร์มก้ามหินเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนนะมาครับผมําดับถัดไปเราก็จะทําการอัปเกรดก้ามเหมือนเดิมครับผมนะรอบต่อไปได้เป็นก้ามหินแกรนดิตเหรอเป็นยังไงครับผมว้ยนี่ไงล่ะน้องชายตอนนี้พี่กายเป็นไอ้นุ่มก้ามเหล็กแล้วครับโอ้โหก็ต้บอกเลยว่ามันเหมือนลังพึ่งเลยทุกคนนะ และคือตอนนี้ก็จะบอกเลยว่าพี่เพิ่มฟาร์มไว้จัดกับกทุกคนนะเพราะว่าพี่เนี่ยได้สัตว์เลี้ยงเทพมานะครับดูนะเ <Wow. S 1> ดี๋ยวพี่จะทำการฟาร์มให้ดูมันเร็วแบบว่าได้แบบทีเล่าละเป็นหมื่นนะทุกคนนะมาจาังวันนี้ฟิตโชว์ผมนี่ดูดิฟาร์มได้รอบละหกหมื่นนะทุกคนโอ้โหลูอย่างนี้พี่ไปหาสัตว์เลี้ยงตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนี่ยฟาร์มง่ายจัด ือพี่เพิ่มก็มีเทคนิคมาบอกนะครับสอหรับน้องๆที่อยากฟาร,ร์มก้าวไวๆน,ะ,นะคือน้องๆเนี่ยแค่ไปชวนเพื่อนมาบทุกคนนะถ้าน้องๆชวนเพื่อนได้สักประมาณ3คนเนี่ยมันก็จะแจกสัตว์เลี้ยงเทพให้เราเลยนะครับ <Wow. S 1> เอาตรงนะไม่น่าเติมโลบักเลยครับผมนะพี่ว่าทําแบบนี้เนี่ยฟาร,ร์มไวขึ้นเยอะเลยครับอ่ะตอนนี้คะแนนพี่เนี่ยก็เลยเควสไปแล้วนะครับพี่แกทำการอัปเกรดก้าวไปเลเวลถัดไปได้เลยวูกลายเป็นก้ามหินครับ,บทุกคนเชโดเทพจัดเลย ือภารกิจต่อไปเนี่ยเราต้องฟาร์มคะแนานกล้ามให้ได้ถึง1นล้านสามแสนคะแนนนะครับเราถึงจะอัพได้นะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้พี่มีสัตว์เลี้ยงเทพแล้วนะครับพี่ไม่หวั่นไหวอะไรอยู่ละดูดิครับฟิตได้แบบว่าวินาทีละเจ็ดหมื่นะทุกคนดึงหนึ่งครั้งได้เจ็ดหมื่นะครับโอเคตอนนี้เราเล่นหลังครบแล้วครับผมนะเฮ้ยอันนี้ตัวพี่บั๊กหรือเปล่าวทุกคนมีน้องๆคนไหนรู้บ้างครับผมดูดิโอ้โหคะแนานละเจ็ดหมื่นะครับฟาร์มแป๊บเดียวะ แล้วีเพิ่มทําอะไรอยู่ตั้งแต่แรกวะเนี่ยโหรู้นงี้ไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่านะครับได้คะแนนไวจัดบอกเลยต่อไปทําการซิดอัพนะครับอุ้ยอุ้ยซิทอัพรัวๆผมนี่เอาน้าหนักเพิ่มสูงสุดนะครับ900ปอนด์ไปผมดูรัว,วอู้หดูคะแนนขึ้นรัวๆรผมเรียบร้อยแป๊บเดียวแบบก้ามเราใหญ่ฟูแล้วดูดิแต่ว่าเราต้องมาวิ่งเอาคะแนนหัวใจผมนาะให้ได้75,000นะครับโอเคจ้างวันนี้ก็ ฟามกว่ารขบผมทุกคนแต่ดูทรงนะ่าจะใช้เวลาเยอะอยู่เอาละครับตอนนี้พี่เพิ่มเนี่ยก็ฟาร์มจนสามารถอัปเกรดเป็นเลเวลถัดไปได้แล้วครับผมทุกคนนะเลเวลถัดไปก็คือเลเวลทองแดงนะครับดไปดิน้องไปฟึบอัปเกรดไว้กลายเป็นไอหนุ่มล่างเหล็กครับผมทุกคนนะแต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะตึงกว่าล่างเหล็กอันแรกนะและที่สำคัญครับผมทุกคนนะเราสามารถปลดล็อกลงยิมใหม่ครับผมนะเราจะทําการวาร์ปไปเลยครับผมนี่ ตอนนี้เราสามารถมาใช้ยิมมาน,นี้ได้นะครับ <Wow. S 1> ซึ่งกูจะบอกเลยว่าบรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยทุกคนนะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเครื่องเล่นใหม่ๆใ,ให้เราเล่นนะครับอย่างเช่นอันนี้นะเล่นกล้ามทอนะครับเราก็จะทําการเอ,อ่อใส่น้ําหนักเข้าไปหน่อยครับผม <Wow. S 1> ก็คือยิมใหม่เนี่ยมันก็จะแบบว่าทําให้เราเนี่ยฟิตกล้ามยากขึ้นนะครับแล้วก็ได้คะแนนยากขึ้นนั่นเองนะโอเคเห็นปะฟิตแป๊บเดียวแรงพี่หมดแล้วอะ่ะ คือตอนนี้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วครับทุกคนนะตอนนี้เรายกน้ําหนักได้600ปอนด์นะครับพี่เพิ่มเล่นแบบว่าเครื่องเล่นเนี่ยได้ประมาณ5 6รอบนะครับแรงพี่ก็หมดแล้วนะโอ้โหพระบอกเลยว่าโหดจัดครับผมนะยิมนี้เราจะต้องมาฟาร์มหัวใจก่อนครับทุกคนนะมันจะได้ไม่เหนื่อยง่ายนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะมีแรงวันเล่นกล้ามแล้วครับเออจังวันนี้ก็มาผมยกรัวๆเฮือดูดิอู๋ ได้คะแนนรอบละสองแสนนะครับทุกคนโห่ฟาร์มง่ายจัดครับผมนะพอมีสัตว์เลี้ยงเทพเนี่ย <Yeah. S 1> อันต่อไปขอเล่นก้ามขาหน่อยครับทุกคนนะโอเคขอญอาตเซตน้ำหนักอยู่ที่1,400ปอนด์ครับผมนี่อุ้ยได้ทีเท่าไหร่ครับผมดูสกอร์นะครับโหได้ทีละ4 0 0แสนครับทุกคนนะเอ้ยฟาร์มง่ายจัดครับผมน้องชายอันต่อไปขอเล่นก้ามหลังหน่อยครับทุกคนนะเป็นบาโอนนะครับแล้วก็ถ่วงน้ำหนักไว้ด้านล่างโอเคจังวันนี้ดึงเลยมาฮ โอ้โหหูหนักหนักเอาเรื่องครับผมออกแรงเยอะจัดนะครับได้คะแนนรอบละหกแสนออ้ยฟิตฟิตจัดฟิตจัดดูดิโอ้โหดึงแป๊บเดียวแบบแรงเรามาจากไหนไม่รู้ครับผมนะกาเมเนื้อพัฒนาไวจัดนะครับบอกเลยเอาตรงนะตอนนี้เนี่ยพี่เพิ่มฟาร์มเครื่องและประมาณไม่ถึง20ิวิีกับ,บทุกคนนะไม่ถึง20วิเนี่ยคะแนนเราได้25ล้านนะครับก็จะบอกเลยว่าถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ยน่าจะฟาร์มแบบตาบอดอะ มาเครื่องถัดไปครับผมเป็นเครื่องเล่นกล้ามหลังครับผมนะอันนี้ก็เป็นเครื่องใหม่นะครับมาจางวันนี้ลองเล่นดูครับผมนี่ได้รอบละ7 0 0 0 0สนนะครับแต่คือก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเราเล่นในเครื่อง VIP เนี่ยแต้มเรามันจะคูณ2ครับผมทุกคนนะ <c oughs> เดี๋ยวเพิ่มเล่นให้ดูนะครับโอเคคือถ้าเล่นเครื่อง VIP เนี่ยเรายิ่งได้แต้มเยอะคูณ2เลยครับทุกคนนะโหก็ต้องบอกเลยว่าโกงสุดๆครับผมนี่ <c oughs> ฟิตแป๊บเดียวนะครับคะแนนพุ่งไป40บล้านแล้วเฮ้ยจะเย็น อ่าลำดับถัดไปครับผมนะเราจะทําการพัฒนากล้ามเนื้อเราเนี่ยเป็นเหล็กครับผมนะอันต่อไปคือสถานะเหล็กนะครับจัดไปเลยผมปึ๊บเป็นยังไงครับผมอู้อ้ยสีสันดูสวยงามโดยภารกิจก้ามเหล็กเนี่ยเราต้องใช้คะแนนก้ามเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบล้านครับผมทุกคนหูยเริ่มแล้วนะครับตอนนี้เราต้องฟาร์มคะแนนกล้ามไม่ถึงหลักร้อยล้านแล้วนะแต่ก็ดูเหมือนว่าเลเวลนี้เนี่ยเราเจะฟาร์มค่อนข้างยากครับผมทุกคนนะดูดิคือแบบแรงพี่เพิ่มลดไวจ้าัด่ะทุกคนนะ รู้สึกว่าคะแนนหัวใจ8ล้านเนี่ยยกได้ประมาณ10ทีเองครับผมนะแล้วเราก็ต้องรอครูดาวนะครับให้มันกลับมานะโอ้ <c oughs> ไอเทนเนอร์เราบิวใหญ่เลยวะ่ะมาสู้ต่อครับผมดูดิเฮอรอบละาสองล้านนะครับน้องๆอ,อ่ะเดี๋ยวพี่เพิ่มว่าเราจะทําการอัปเกรดกล้ามไปเลยครับ,บทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเรีบแบบว่าพัฒนากล้ามเนื้อเนี่ยให้มันตึงเลยดีกว่านะจากวันนี้กดเลยผมฟึบกลายเป็นกล้ามเหล็กผสมครับผมนะ พอเราได้กล้ามใหม่เนี่ยเราก็ได้ยิ้มใหม่ด้ครับผมนะตอนนี้เรากําลังอยู่ที่ยิ้มอวกาศครับผมนะ <S <S เดี๋ยวพี่เพิ่มเราจะรีบฟาร์มกล้ามนะครับแล้วก็ตัดมาตอนอัปเกรดเลยและตอนนี้พี่ก็ฟาร์มกล้ามเหล็กเสร็จแล้วครับผมนะฟาร์มไวจัดนะครับโอเคจัางวันนี้เราก็จะทําการเกิดใหม่ครับผมเป็นกล้ามถัดไปฟึบอู้กลายเป็นกล้ามอะไรครับผมเชดอู <Shadow> ดูเหมือนอันนี้จะเป็นกล้ามเหล็กวะทุกคนนะแล้วดูแบบเป็นเหลก็กเป็นรูๆนะอันนี้มันเอาไว้ขูดชีสหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่เพิ่มขอฟาร์มแป๊บทุกคน เอาละครับตอนนี้พี่เพิ่มก็ฟาร์มก้ามเหล็กเป็นรูเนี่ยเสร็จแล้วนะครับก็จะบอกเลยว่าใช้เวลานานมากครับผมทุกคนนะมาครับผมได้เวลาอัปเกรดเป็นก้ามถัดไปนะครับขอดูหน่อยมัิจะเท่แค่ไหนครับผมไปฟึบอู้กลายเป็นก้ามสีน้ําเงินว่าทุกคนและกล้ามสีน้าเงินเนี่ยต้องใช้คะแนนอัปเกรดเนี่ยร้อยเก้าสิบบีครับทุกคนนโโ <Wow. S 1> ้าโหก็จะบอกเลยว่าเล่นหลายวันแน่นอน อ่ะเอาเปว่าคลิปนี้ก็มาใี่ก่อนละกันนะผมนบามนะน้องคนไหนเล่นแมบนี้บ้างน้องๆเล่นกล้าไปถึงระดับไหนแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่เพิ่มได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าน้องชอบก็ฝากกด s u b s r r i e l like, ไลค์แชร์แล้วก็ปักระดึงแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อเชื่อาจพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหนะ้าขอบคุณครับ